กราบสวัสดีครับวันนี้มาพบกับผม Jum_InDy อีกแล้วนะครับ วันนี้มีกิจกรรมใหม่มาอีกแล้วครับ โรงงาน เอ็ม เอส และกิจกรรมขอพร นี่ครับ เริ่มจากโรงงาน เอ็ม เอส ก่อนเลย จะมีการสลับเมคานะครับ คิวเบเล่นี้สามารถได้รับจำนวนคือสลับยังไงก็ไม่รู้ ลองกดดูนะครับ นี่ สามารถดูรายละเอียดได้นะครับ เมคานี้ได้รับจำนวนครั้งคือศูนย์คืออะไรเอ่ย ขอดูรายละเอียดหน่อย อ๋อ นี่ กดอันนี้แล้วกัน เนี่ยผมอยากได้ตัวนี้ สลับได้จริงเหรอ กดหนึ่งครั้งครับ อืม เหมือนใช้กุหลาบในการสุ่มเมคานะครับเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวผมไปดูอันอื่นก่อน นี่ครับ กิจกรรมช่วงเปิดเซิร์ฟ Reset Quest เปิดเซิร์ฟทุกวันสำหรับจะได้รับรางวัลมากมาย นี่ไง ยังมี quest ให้ทำนะครับ รับกุหลาบได้ นี่ อันนี้ใช้เพชร ใช้เพชรแลกเอา กล่องกุหลาบ เซอร์ไพรส์ เปิดกล่องสุ่มจะได้รับกุหลาบมากมาย ไม่รู้มากมายขนาดไหนนะ นี่ครับ หรือว่าจะไม่ไปสุ่มอันนั้น เอามาแลกของตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็จะมีเศษชิ้นส่วน อ่า นี่ เป็นของสำหรับอัพตัวละครก็มีนะครับ ใช้ห้าสิบกุหลาบ นี่ หีบวัสดุตีบวก อ่า เอาไว้ตีบวกตัวเมคาเราได้นะครับ ทองนี้ก็คงไม่จำเป็นแล้ว แล้วอันนี้เป็นพวกอัพดาว รับดาวระดับสูงนะครับ เนี่ย รีเซ็ตเมคาสิบดาวครับ ระดับสูงเลยนะ ก็คงกดผิดครับ อันต่อไปก็นี่ครับ แพ็คจำกัดเวลา มีอยู่ได้ถึงแค่หกวันนะครับ ก็ประมาณเกือบหนึ่งอาทิตย์ มากดรับกันด้วยนะครับ นี่จะได้ เอ่อ เพชร แล้วก็ตั๋วสุ่ม กาชา limited สอง เอ่อ กล่องกุหลาบเซอร์ไพรส์ แล้วก็อันนี้ครับ หีบวัสดุตีบวก สามารถรับฟรีได้นะครับ สามร้อย ได้สามร้อยเพชรครับ กดรับเลย อ่า แล้วก็มานี่ครับ อ๋อ อันนี้เป็นช่วงเติมแพ็คขอพรไม่เกี่ยว อ่า ต้นขอพรครับนี่ เราสามารถมากดขอพรได้ นี่เราต้องการอะไรนี่ มีตัวละครให้เลือกนะครับ เนี่ย แต่ตัวนี้ดีนะ สำหรับสาย support เป็นสาย heal เลยครับเนี่ย แต่ที่ผมอยากได้ก็จะเป็นนี่ครับ อันนี้ก่อน ผู้ขับขี่ อ่า ผมเลือกผู้ขับขี่แล้วก็กดสาบาน จะมีค่าขอพรขึ้นมา สองพันสี่ร้อย นะครับ แล้วก็มาสามารถเลือก quest ได้ครับ จะทำ quest อะไร เพื่อให้ได้ค่าขอพรนะครับ เติมเงินสะสมนี่ไม่เอาดีกว่านะ อ่า อัพดาวได้รับเมคาสิบดาวขึ้นไป โอ้โห อ่า อันนี้ด้วยกัน ใช้เพชรพันห้าอะไรเงี้ยครับ เลือก เลือก quest ต่อ อืม มี quest เนี่ย จับรางวัลกาชาขั้นสูงสิบครั้ง อ่า อย่างนี้ เป็นต้น แล้วก็อันสุดท้ายเป็น โอ้โห แยกเมคาสามสิบอัน โอเค เลือกได้ครับ เอาล่ะ แล้วค่อยไปทำ quest เอานะ แล้วก็จะมารับเป็นค่าขอพรทีละหน่อยเอานะ อ่ะ เรามานี่ดีกว่า อะไรนะเมื่อกี้ แอนนะ แอ แอนนาไฮส์เหรอ อ่านยากจังเลย ผมได้มาชิ้นหนึ่งนะครับ รับจาก quest มา เอ้ย กิจกรรมเฉยๆ สามารถมากดซื้อได้ นี่ผมมีหนึ่งชิ้น ว้า น่ะ ได้ฟันเฟืองหนึ่งชิ้น ได้แปรงชิป แล้วก็อันนี้ตัวละครสี่ดาว นี่ครับ ฟันเฟืองได้มาจากแอนนาไฮนี้อย่างเดียวเลยครับ ที่เอาว่าจะฟันเฟืองมาแลกของครับ นี่ ต้องหาจากนี้เท่านั้นนะ หรือว่าถ้าเกิดอยากได้ก็จะมีแบบเวอร์ชั่นอยู่ตรงไหนเนี่ย ไม่ใช่ เอ๊ะ มันจะเป็นเติมเงินมั้ง กดผิดอีกแล้ว อ่า ร้านรายวันเนี่ยครับ นี่นี่นี่มีหนึ่งชิ้นลดหกสิบเปอร์เซ็นต์วันนี้ หนึ่งพันเพชรหนึ่งอัน นะครับ นี่ถ้าอยากได้ก็หนึ่งพันเพชร <laughs> เพื่อจะหาฟันเฟืองไปแลกตัวละคร ก็ อืม นี่ตัวนี้อ่ะ ไม่เอาหรอก ขอพรไป ขอพรไป นี่ครับ กาชา limited มีอยู่หกใบ ส่งไปเลย ว่าสี่ดาว สี่ดาว สี่ โอ้โห สามดาวด้วย หนักเลย รีก่อน อือหือ สามดาว อือหือ หมดแล้วล่ะ ใบสุดท้ายไม่น่าจะได้อะไรแล้ว อือ สามดาวเหมือนเดิม อ่า โอเค ได้ quest แล้วก็ อยู่ไหนนะ เดี๋ยวจะสุ่มแบบสิบครั้งด้วยอีกทีหนึ่ง อ่ะ เปิด สองพัน เพชร สองพันสองร้อย เพชร ไม่ได้เลยครับ <laughs> รอบนี้เกลือจัดเลยนะ อ่า แต่ถ้าสุ่มก็ได้บรรลุอะไรไม่รู้ นี่ได้ quest มา แล้วก็ กู้คืนครับ เมื่อกี้มี quest ให้กู้คืน โอเค กดแยกครับ อ่า กิจกรรมขอพร เนี่ยได้แล้วครับ ใช้เพชรไปพันห้าร้อยเพชร ขึ้นมาห้าสิบ <laughs> แล้วก็เหลือแยกเมคาอีกห้าตัวก็จะได้อีกสิบนะครับ ค่าขอพรน้อยเหมือนกันนะเนี่ย แต่ก็นี่ครับ โอเค เราจะหา quest ต่อไปทำต่อนะครับ ว่ามีอะไรบ้างเนี่ย ใช้เพชรพันห้าเหมือนเดิมครับอ่ะ ก็ใครมา รีบเข้ามากดรับ quest ทำได้เพชรด้วยนะครับ ก็ รีบเข้ามากันนะครับ มีอยู่แค่หกวันเท่านั้นนะครับ นี่เขียนว่าอีกหกวันนะ อยู่มุมล่างกล่องเลย มารับสามร้อยเพชรด้วย แล้วก็ผมจะสุ่มไอ้นี่ได้ไหมเนี่ย อ๋อ ยังไม่ได้ไปเปิดนี่นี่นะ เดี๋ยวเข้าคลังก่อน ก็มี นี่กล่องกุหลาบ ดูดิ ได้เท่าไหร่เอ่ย เขาว่าได้มากมาย กดเลยครับ ห้าสิบสี่ครับ อ๋อ ก็ได้เยอะอยู่นะ มา สุ่มครั้งสุดท้าย สุ่มหนึ่งร้อย ได้สิบครั้ง เปิดไปเลย ได้อะไร คุ้มไหมเอ่ย อือหือ โคตรจะคุ้มจัด <laughs> นี่มันคืออะไรเนี่ย ชดเชยประกันกาชาสหพันธ์ โอ้โห ต้องชดเชยกันเลยเลยเนี่ย ใช้จะสุ่ม ได้รับตั๋วกาชาขั้นสูง หนึ่งถึงสิบใบ อ่า แบบว่าได้ของชดเชยครับ ไม่ได้ของดีแต่ได้ของชดเชยมา อ่ะ เราไปดูของชดเชยหน่อยสิ คืออะไรนะ อ้าว ผิดหน้าจอแล้ว นี่ครับของชดเชย กด ใช้ ได้ห้าใบนะครับ ก็ ไม่เร็วนะ โอเค เดี๋ยวค่อยไปหาสะสมต่อนะครับ ห้าใบเนี่ย นี่ครับผมสะสมไว้กาชาขั้นสูงอันบนเนี่ยครับ ได้มาเจ็ดสิบห้าใบแล้ว เดี๋ยวถ้าครบหนึ่งร้อยเมื่อไหร่ ผมจะมาเปิดทีเดียวเลยนะครับ ก็ช่วยกันติดตามด้วยนะครับ อันนี้ก็สำหรับสายเติมนะ ข้างบน จะอ้าวผิดด้านนี้อะ กดไอ้นี่เอาไว้อะ ถ้าเห็นด้านบนนะครับ จะมีรูปกล่องอยู่มุมขวานะครับ เห็นไหมครับ จะมีเลขห้าพันสี่ ห้าพันสี่ เอ้ย ห้าพันสี่ ห้าสิบสี่ จะใช้ครั้งละ หนึ่งพัน นะครับ ไอ้กล่องเนี่ย สำหรับคนที่เป็น วี ไอ พี นะครับ สายเติมเงิน ถ้าเติมแบบว่า เป็น วี ไอ พี level level สามแล้วอะ ขึ้นไปอะ จะสามารถกดแลกอันนี้ได้ ใช้ครั้งละ หนึ่งพัน สามารถอัญเชิญ ใช้ หนึ่งพัน คะแนนแต้มเพื่ออัญเชิญ การันตีเมคา ห้าดาวครับ ก็คือจะได้ ห้าดาวเลย ของผมถ้าเกิดเป็น วี ไอ พี สาม ผมก็จะกดได้ตั้ง ห้าตัวนะครับเนี่ย แต่ผมไม่ได้เป็น <laughs> เป็น วี ไอ พี หนึ่งอยู่ครับ วี ไอ พี ก็กดไปที่ตัว วี ไอ พี เลย เป็น วี หนึ่งนะครับ ถ้าเติม วี ไอ พี สาม ต้องใช้เท่าไหร่ อืม จะมีของให้เลือกนะครับเนี่ย ไม่เอาดีกว่า <laughs> โอเคครับ ถ้าใครชอบกดก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ถ้าเกิด คลิปน่าเบื่อหรืออะไรก็ช่วยกันคอมเมนต์ด้วยนะครับ ไปละ บ๊ายบาย อย่ามาลืมทำ quest ล่ะ กุหลาบเนี่ย <laughs> ไปแล้วครับ